พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านนะอุกฤษฏ์ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็จะพาพี่น้องทุกท่านมาดูบอนไซมะพร้าวนะฮะ จำได้ไหมครับกระถางนี้ต้นนี้นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมได้ทำการ จับ ลูกเขานะฮะตั้งขึ้น ในถังสีนี่แหละ นะครับแล้ว ไอ้ลำต้นของเขาอ่ะก่อนหน้านี้เขา นอนขนานกับพื้น นะครับไปอย่างนี้เลย ขนานไปกับพื้นแต่ณวันนี้แล้วเนี่ย นะครับวันเวลาผ่านมา น่าจะสักประมาณ สามสี่ เดือนได้แล้วมั้ง นะครับต้นนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่า ทำไว้วันไหน แต่ก็น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนวันนี้เขา เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาดีดตัวเองขึ้นนะครับ พยายามที่จะ มาอยู่ในแนวดิ่ง ณวันนี้เขาอยู่ที่มุมประมาณ สี่สิบห้า องศา นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการ กรีดกาบเปิดยอดเขาเป็นลำดับ นะครับดู ร่องรอยของใบมีดที่โดนรอบๆโคนเขา <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็ถ้าไม่กรีดนะครับ เขาก็ถามว่าเขาจะดีดขึ้นไหมก็ดีดขึ้นนะครับแต่ถ้ากรีดเปิดทางเขาเนี่ยเป็นการช่วย นะครับเพราะว่าอยู่ในแนวนอนนี่ลำบากแน่นอนในเรื่องของการกรีดผมก็เลยค่อยๆทำเขาขึ้นมา จุดประสงค์ ของ มะพร้าวต้นนี้เนี่ยผมต้องการให้เขาเป็น รากรอบผมก็เลยยังไม่ได้ทำการ เอาขุยมะพร้าวที่อยู่ในกะลาเขาเดิมเนี่ยออกนะครับผมก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อเป็นการ กักเก็บความชื้นในขณะเดียวกันผมก็เอาไอ้เนี่ยตาข่ายสีน้ำเงินเนี่ย นะครับปกคลุมแล้วก็ใส่ ขุยมะพร้าวรอบๆตรงนี้ไว้ด้วย นะเพื่อเป็นการรอรากเขาซึ่งรากก็ ออกดีอยู่นะฮะ นี่ก็มีหลายเส้นอยู่เหมือนกัน รอบๆนะฮะ มีหลายเส้นอยู่ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่า รากจะเยอะแค่ไหน ยังไม่ได้ ยกรากของเขาดู ซึ่ง ไอ้ถังสีใบเนี้ย นะครับผมก็ เจาะรูนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ว่ารากลงไปถึงข้างล่างแล้วยัง อู้อู้อู้ อู้จะคว่ำซะเนาะ เอานั่นไง เห็นไหมครับเนี่ย รากมาแล้ว จะทะลุลงแล้ว เอาไงดี ปล่อยไว้ก่อนหรือว่าจะยก ยกรากลอยขึ้น แล้วก็ จัดระดับ ความสูงของ กะลาใหม่ เดี๋ยวคิดก่อน <laughs> แต่ที่แน่ๆนะฮะ วันนี้ก็ จะทำการ กรีดเขาเนี่ย หุ้มมาอยู่นี่แหละ ใบจริงยังไม่มานะครับ ใบจริงยังไม่ออก ยังเป็นใบ จีบใบพี่เลี้ยงอยู่ นะครับ ก็มีทั้งหมด สามสี่ ใบด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ น้องไม่นับ พี่เลี้ยงทางนี้นะฮะ ไม่นับพี่เลี้ยงทางนี้ ก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ต้องใจเย็นๆกับเขานิดนึงว่า รูปลักษณ์เขาจะไปในแนวไหน เดี๋ยวในลำดับต่อไป นะครับ ลากลงไปข้างล่างแล้วก็คงจะต้อง ยกขึ้นอีกนิดนึงแหละ นะครับ เพื่อให้ เป็นการ เจริญเติบโต จริงๆแล้วจะไม่ยกก็ได้นะ ปล่อยไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของราก เอาละครับ วันนี้ก็ ว่าด้วยเรื่องของมาอัปเดตให้ชม นะครับ แบบ มือใหม่ <laughs> เหมือนเดิมนะฮะ ว่าด้วยเรื่องของบอนไซมะพร้าว ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง แบ่งปันประสบการณ์ด้วยกันในเรื่องของการเลี้ยงไม้ ท้ายนี้เอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม